แม่
เมือง
ดูดู
ฝนจะตกดู
พล
คฤหาสน์ดูคฤหาสน์
ดูขี้ฟ้าสิ
คฤหาสน์คฤหาสน์
อ่า ไอ้วัวดูคฤหาสน์อ่ะ
คอลือ
จับกล้องหน่อย คฤหาสน์ของใคร
ใครไม่รู้เขาน่าจะเป็นแบบยี่สิบล้านอะ
อ่าถือไว้ ถือไว้ ถือฝั่งทางนู้นแหละ
เฮ้ยเจอบ้านเพื่อนในบัวแล้
เอาจ่อใส่กระจกเลยจะได้แบบว่ามันไม่เหลว
ว เอเจอบ้านเพื่อนในบัวแล้ว
เขาจะไม่ลายตาเหรอ
ไม่ลายหรอก
มีบ้านเพื่อนในบัวแค่แล้ว
เอามาทางนี้ก็ได้ถ้าลาย
ทางนี้ต้นไม้ไม่เยอะทางนู้นมันต้นไม้เยอะมองไม่เห็นทุ่งนา
เออ เราต้องเอาขึ้นถึงสูงโน่นถึงจะไม่ลายตา
ศูนย์คนแล้ว ก็อยาก
เออ ก้อนเมฆมืดดำ
ฝนฝนห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับผม
แม่ครับ ป้าเอ๋ป้าเอ๋จะซื้อของใช้ให้ย่าไหม
ซื้อย่าไม่เห็น
ซื้อดูหนึ่งคน
ไปเรามาซื้ออยู่นี่ก็ได้ของใช้น่ะอยู่อะไรนะ ขาออกเนี่ย
เอออะไรนะเออ
อืม
เอ
ท็อป
อะไรนะ
ท็อป
แป้ง แป้งไม่ค่อยมี แป้ง เอาแป้ง
เหรอ
ท็อป
มีอยู่ดอก ซื้อเอาอะไรก็ได้ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้
แม่ครับท็อป ท็อปอยู่ที่ท็อป
ไปซื้ออะไรต่อ
แป้งกับที่ล้างจานอ่ะ
เอ้ย
ไม่มี
ใบบุญอยากได้
สกอตไบรท์อ่ะ
บุญอยากได้อันนี้อ่ะของเล่น
เหรอไม่มีสกอตไบรท์เหรอ
ดำหมด
ของเล่น
ยาล้างจานเขาให้ทีละสอง
ซื้อกระเป๋าให้ปู่อันนึงกระเป๋าใส่โทรศัพท์อะ
ซื้อของเล่นให้คุณอันนึง
ดำจนเป็นเหรอของเล่นอะไร
ซื้อสายชาร์จให้ย่าด้วย
อ๋อแสดงว่าต้องไปดี
เออสายชาร์จ
ไอ วาย ใช่ไหมเนี่ย
สายชาร์จย่านอนกังวลใจเกือบได้เข้าโรงพยาบาลเลย
แม่บอกว่าถ้ากินหมูกระทะ แม่บอกว่าถ้ากินหมูกระทะแม่จะมาซื้ออยู่เฟสมาร์ท มันค่อยถูก แล้วก็เนื้อหมูเราเลือกเลือกส่วนมันได้เยอะ
ไม่ใช่ท็อปเหรอถูกกว่า
เดินเดินเด
มีหลายอย่างกว่า
ไม่อะ
ินเดินเดิ
เฟสมาร์ทป้าเอเคยไปหรือยัง
นเดิน
เดี๋ยว
มีทุกอย่างเลย
อ่า
มันก็เล็กกว่า
หมายความว่า พวกหมูพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะถูกกว่าอยู่ใน
เดิ นเดินเดิ นเดิน
แต่
เด
โลตัส
มันก็ได้น้อย
ินเดินเดิ
มันก็มีสินค้าให้เลือกน้อยกว่าใน
นเดิน
ใช่แต่ว่ามันก็จะมีแต่พวกเนื้อสดพวกอะไร
ในท็อป
เดินเดินเดิน
สโลโซเลอิหยังกันพ่อถามพ่อรู้ตามว่าโซเลอะไรโซเลไปถั่วที่ถั่วแดนนั่นแหละ
ไหนบอกอ่านหนังสือไงแซวเขารู้สิ
อ่านหนังสือก็เปิดมามันเตือนเหรอ
อ้าว
ไม่อ่านเนาะพอลูกกับเมียอยู่นี่อ่านนะแล้วก็
ลา
โอ้ย
บ่นบ่นบ่นนะเขาก็เสียง
ลา
ใบบุญ
ดัง พอเราออกจากบ้านนี่
ไอ้วนเบาๆสิลูก
พอเราออกจากบ้านนี่ไม่อ่านเลยไม่มีใครกวนอ่ะมันสบายเหรอ
มีสามคนดูเอง โอ้ปวดแขน ลดความเร็วเห็นไหมเนี่ย อันนี้เสา
มันต้องมีบุญแน่ๆเลย
มีงานบุญ อันนี้บ้านโคกสูง
งานบุญหรืองานศพ
เอ้ยช่วยด้วย
ใบบุญอย่าเล่นใบบัวอย่าเล่น มันเสียงเข้าไม่มีคนดูเลย
คนดูสิบสองคนแล้ว
เออ มันไม่มีคนดูเพราะเราเสียงดังกันเกินไป
ต้องไปดูวัดเลยวัดอะไร วัดจันทร์มิตร
วัดนี้แหละใกล้ๆกับวัดที่เป็นข่าวเลยค่ะ ที่เจ้าอาวาสอ่ะ ที่เจ้าอาวาสเมาแล้วก็ทำร้ายผู้ใหญ่บ้านจนเสียชีวิต
อยู่ที่ไหน
ในซอยวัดบ้านใหม่ เข้าไปในซอยนี้แหละ
เอาเหรออยู่นี่เหรอ
บ้านหนองแวงขี้ตักแดดเนี่ย
เอาเหรอนึกว่าอยู่ที่อื่นไม่เห็นแต่หัวข่าวแวบๆไม่ได้ผ่าน
ใช่ เออ นี่แหละข่าวเนี่ย
ใบบุญลุก
เนี่ยเหรอซอย
เข้าไป
ขึ้น
เออ
ใช่ซอยนี้เลยที่ที่เขาเป็นข่าวว่าพระ
เอาขวานจาม
สึกแล้วเอาขวานจามเลย
กลัว
บ้าน
อันนี้
นี่ไง
บ้านหนองแวง
คือป้าสี
น้องแวง
นี่ไง นี่แหละค่ะหนองแวงที่เป็นเกิดเหตุวัด วัดใหม่ก็อยู่ในซอยนี้ลึกๆน่ะ
อันนี้คือใบบัวอัน
ทำไมข้าวแถวนี้ไม่งาม
แม่คนน้อง
นี้คือป้า
อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวอีเตี้ย
ควรอ่ะ
วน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 ไม่กวนพี่บัวนะวน
แม่
ไม่บัวเงียบๆกับใบบุญน่ะพันธุ์ข้าวเตี้ยค่ะ
วนอย่าพูดแทรกป้าเออะไร เบาๆไม่งั้นไม่ได้นะของเล่นนี่
พันธุ์ข้าวเตี้ยมันเวลาเกี่ยวต้องใช้รถไถนะก้มไม่ไหว
อย่าเอาขามา
ใช้รถเกี่ยว
เพราะว่าก้มไม่ได้มันเตี้ย อันนี้ห้วยห้วยอะไรบัว
ห่วยอะไรไม่รู้
ห้วยอีหลอด
ไม่ดอกข้าวแถวนี้ไม่งามเหมือนทางบ้านเรา
มา แล้วก็บรรจบกันไปที่ห้วยเสือเฒ่าเสร็จแล้วก็ไปลงที่
ใบบุญ
แม่น้ำชี ก็ไปแม่น้ำโขง
โต
สู่แม่น้ำ
วันดูฟีโฟไฟจิ
สู่ทะเลอันดามัน
เซเว่น
คนดูสิบเอ็ดคนไม่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
อยู่บ้านในบุญก็มีแม่น้ำ อยู่บ้านในบุญก็มีแม่น้ำโขงนะต่อมาจากหนองคายเลย
แม่น้ำโขงเหรอใช่ฝายน้ำกินเหรอ
ไม่ใช่ฝายน้ำกิน
มันมีคลองน้ำเหรอบน มันมีคลองชลประทานด้วย
เหรอ
คลองน้ำโขง
บ้านใหญ่บุญ
ก็นั่นแหละมันก็ไหลมาห้วยอีหลอดเสร็จแล้วก็ไปห้วยเสือเฒ่าว่าห้วยเสือเฒ่าไหลมาห้วยอีหลอดเสร็จแล้วก็ไปลงแม่น้ำชี
บ้านเราเจริญไม่มีคลองชลประทานด้วย
เก้า
นี่นี่บ้านโบราณอ่ะ
กี่คนแล้วเพิ่งยอดไลค์สามคนตอนนั้นไม่มียอดไลค์เลยครั้งนี้มีแค่เก้าคนเองดู
เออเก้าคนก็บุญแล้ว
แต่ยอดแต่มียอดไลค์เยอะมาก ยอดไลค์สามคนกดไลค์กดไลค์นะครับ
ตั้งสามคน
กดไลค์กดไลค์
กดไลค์ให้ใคร อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยโอ๊กใบสองหน้าใบบุญมายี่สิบสองคนเลย
บัวลูกปิงปองมา
อ่าบุญร้องเพลงหน่อยสิ
วันนั้นที่
ลำ
ที่ใบบัวไร้วาดรูปน่ะขึ้นตั้งร้อยหกสิบกว่าแล้วนะแม่เข้าไปดู
อืม อันนี้ไหมเนี่ยใบบุญดีๆลูกเอาร้องเพลงอะไรได้บ้างคุณครูสอน
ลงไม่ได้ไม่
สองบวกสองเป็นเท่าไหร่
สี่
สี่บวกสี่
แปด
แปดบวกสอง
แปดบวกสองแปดบวก สองได้สิบ
สิบบวกสิบห้า
สิบบวกสิบห้าได้สิบห้า
บวกสิบบวกสิบห้า
บวกสิบบวกสิบห้า
เดี๋ยว
เป็นยี่สิบห้า
สี่
สิบบวกสิบห้า
ก็ยี่
สิบบวกสิบ
ห้า
สิบบวกสิบ
สิบโอเค
สิบบวกสิบได้ยี่สิบเลย
เหรอใบบุญบอกใบบุญล่ะ
ใบบุญบวกใบบุญได้ใบบุญสอง
<laughs> โอ้ยบุญคูณสองจะดื้อคูณสองเลยใช่ไหม
โอ้ยยี่สิบละ ยี่สิบ
อือฮึมีเพลงอะไรที่บุญคุณครูสอนเพลงอะไรที่ฮิตสุดในห้อง
โอ้ยร้องทั้งวันเลยเพลงอยู่ใน YouTube อยู่ในการ์ตูนอ่ะ
เพลงอะไร
ในเกมไอ้บุญนั่นแหละร้องอยู่ทั้งวัน
ลา ลาลาลา
บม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 ลาลาอยู่นั่นแหละ
ลาลาลาอะไรก็ไม่รู้
อ่ะพี่บัวร้องเพลงอะไรเป็น
ลา
แม่หนูร้องเพลงไม่เป็นแต่หนูชอบฟังเพลงอยู่
ลาลา ลาลา
แล้วร้องอยู่ทั้งวันอยู่บ้านอารมณ์
ลา
เพลงอะไรลาลาคนลาเลยเหลือสิบห้าคนจากยี่สิบคนลาไปหมดแล้ว
ดีมาก
อะไร อะไร
<laughs> อะไรล่ะ
ลาลาลา
เอาแบบว่า เอาสวยแบบธรรมดาซิไหนทำแบบน้องอะไรนะ
เหมือนกอริลลาเลยอะ
อ่ะสวยแบบธรรมดาแม่
มันเป็นกอริลลาไม่ได้หรอกนะมันเป็นแค่ลิง
น้องอะไรนะ
เหมือนกอริลลาเลย
พอ
ไอ้บัวน้องอะไรที่ที่เขาเป็นไอ้นั่นน่ะที่เป็นเน็ตไอดอลน่ะ
ไม่ ไม่รู้
สวยแบบธรรมดามากแม่ธรรมดา
สิบแปดคนเองไลค์มีเท่าไหร่
ธรรมดา มันสวยธรรมดา
ทำไมไม่มีไลค์เลยอ่ะ
แม่บุญ
อืมไม่มี
แม่บุญดูกระ
ทำไมไลค์
มันหาย
เทยน้อย
หา
มั้ง
นะแม่
ไหนลองพูดสิธรรมดามากแม่น่ะ
แม่บุญกระเทยน้อยนะแม่ที่ไปบุญดูมันก็
ฮะ
มัน
ธรรมดาเนาะมันก็สวยเป็นธรรมดา
สวย
อืม
โอ๊ย
ธรรมดา
ไม่อ่ะ
ยายยายยาย
จะออกมาตรงนี้ไม่มีสัญญาณเฉยเลย
คนดูหก
คนดูหายหมดสิ อ่ะดูขี้ฝ้า
เฮ้ยกดไลค์สี่แล้วกดไลค์สี่แล้ว มันจะกวน
ฟ้าแบบว่ามืดมาก
บ่ายหนึ่งแล้ว
ฝนต้องตกแน่นอน
เราไปท็อปกัน เพราะว่าไปกินพิซซ่าไม่รู้
หิวข้าว
ยังไม่ได้กินข้าวกันเลย
ก็ได้ไงเซเว่น
เก็บตังค์ไว้ไปซื้อพิซซ่า
ไม่เก็บตังค์ไว้ไปซื้อของเล่น
ไม่เก็บตังค์ไว้ซื้อข้าว
นี่ไงเสาดีแท็กหรือทรู
อันนี้คือไข่แดง
เสาใหญ่ๆสูงๆ ไม่มีสัญญาณสักที
สวยนะ
อืม
จะให้ดูข้าวในนา
ไข่แดง
บ้าน
อืมนี่ข้าวสูง
บ้านนี้นะ
เออ
ข้าวงามนะ
สูงมาก อยู่แถวบ้านนะก็สวยนะของป้าเอไม่เป็น
ไข่แดง
อืมดูข้าวในนาเขาสวย
ปิงปอง ปิงปอง
ก็ยัดปาก
ก้อนนี้มันจะต้องตกหนักมากมันจะไปตกที่บ้านไผ่หรือเปล่า บ้านไผ่ขอนแก่นตอนนี้มืดมาแล้วนะ
ก็ไปตกแถวบ้านเราไม่มาก คืนนี้ฝนตกเมื่อคืนฝนตกแรง
ซูมไปข้างหน้าเพราะว่า
ปิ
มาก
อยู่ด้านข้างมันตาลาย
งปอง
ใครรู้สึกตัวไหม
โอ้ตกแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที
แต่ว่าดูดูความเมฆนี้
ก็ตกแรงมากอยู่นะ
ไม่ถึงห้านาทีเลยแป๊บเดียวก็ไปแล้ว
ข้าวอะไรมันเป็นเม็ดเหมือนข้าวก่ำ
แล้วทำไมมันไม่โฟกัส
เสือ
รถอะไรบุญอยู่ข้างหน้าเราอะ
ไหน
รถตู้
รถขายตู้เหรอ
บ้านผัก
เออ
ลา
ไปบุญยา
ขอเล่นด้วยไม่ได้
เอาแดดมาเฉย
เออแล้วอยู่ดีๆมืดแล้วอยู่ดีก็แดด
ใบบุญยาใบบุญยา
ใบบุญอยู่นิ่งๆลูก
ลูกปิงปองพี่ไปบัวไม่ให้ลูกเล่นปิงปองอ่ะ
อยู่นิ่งๆนี่เขาเรียกว่าเป็นโรค
ก็ใบบุญเอามาใส่ดีกว่า
อีบุญจะโยนขึ้นฟ้า
กลัวลงสถานีกล้วยไหมนี่
<laughs> สถานีกล้วย
ไหน
นั่นไง
นี่ไงสถานีกล้วยบ้านเพื่อนป้าเอ๋มีรถไถมาจอดายด้วย
นี่กล้วยใหญ่กล้วยใหญ่
บ้านเพื่อนป้าเอ๋เหรอ
กล้วยใหญ่มากบานาน่ะ
บ้านเพื่อนป้าเอ๋เหรอ
ใช่ค่ะ เออ
ใบบัวเคยมานะตอนเป็นเด็ก
เอ อเออเออ
ใบบุญโอ้ย
ถ้าบุญจะทำเสียงแบบนี้ได้ไหมคะ
คนดูรถเห็นไหม
เอไอเขาไม่ชอบ
ไปวัดอันนี้นะใบบัววัดอะไรนะที่พ่อพ่อเอลุงมาพาไป
มันลืม
ไม่รู้
ทำไมเอาป้ายออกแล้วล่ะเขาไม่ให้มีเหรอ
มันหลุด
สงสัย ใช่น่าจะแบบว่า
โหแดดแสงสีสวยมากเลยไปบุญทางเนี้ย
เขาวัดจะดัง
แจ่มแล้ว
แม่ชีอะไรไม่ใช่แม่ชี ภิกษุณี
แดด
เอาลูก
แดดแจ่มอุ๊ยเป็นรูปคนด้วยก้อนเมฆเป็นรูปคนเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นเป็น
ก็ดูดิเป็นรูปคนน่ะ
ไปคุณดูแล้ว
เออทำไมหนูดูอ๋อมันเหมือนเด็กผู้ชายกำลังวิ่ง
เออ กำลังวิ่งห้อยโหนโยนตะยานอยู่น่ะ
กระโดดกระโดดเด็กผู้ชายผมตัวตลกกำลังกระโดด
อ่ากระโดดอะไรล่ะ เออเออเออศอกเจ็บ
กระโดด กระโดดโชว์การแสดง
แสดงอะไร
แสดงละคร ตัวตลก
แสดงละคร
อืม
แสดงละครตัวตลก
ขี่มาแล้ว สิบเอ็ดนาที ไอ้บัวเริ่มเวียนหัวแล้ว
อืม เออ
ใบบัวหลับตาสิลูก
เริ่มเรียน
นั่งรถ นั่ง
ไอ้
บัวหลับ
รถไปไหนก็
ว่าห้าม
ใบบัว
วิน
มองข้างกระจกนะ
หลับตาใช่ใบบัวต้องหลับตา
ป้าเอ๋ห้ามมอง ข้างกระจกนะ
หลับตานอนเลยใบบัวเวียนหัว
เอ้ยไม่เป็นอะไรทั้งนั้น สบายดี
ใบบัวเป็นเหมือนแม่ตอนเป็นเด็กเลยนะ
สามสิบคนดูละ
อืม โอ้ถนน
จะสามสิบเอง
กว้างมาก มีคน
ถ้าเราเงียบอะถ้าไม่ทำเสียงแบบว่าเนี่ย เอ ไอ เขาก็เปิดให้ถ้าเราทำเสียงวุ่นวาย เอ ไอ เขาก็รำคาญเขาก็หนีหมด
ฝนตกแล้ว
อันนี้เป็นอ่าถนนไป ที่ไหนนะคะบุตร อ้าฝนมาแล้ว
พ่อ
บ่าว
แม่บุญหนา
บ่าวมังกองบ่าวมังกองคือใคร
ตกใจหัวมาก
แม่ครับมันมีคนเอาอันนี้ออกไป มันมีคนเอาอันนี้ออกไป
อืมอืมอืม
เอาเอาแผ่นอันนี้ออกไปจากตรงนี้
ก็จับให้มันเข้ามาอยู่ที่เดิมที่มันไม่เหยียบให้มันออกไป
อ้าวเขามีถนนใหม่กั้นมันมีเสาไฟแล้วมีไฟเปิดไหมกลางคืนเนี่ย
มี พาไปบุญมาหาหมอตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ตอนนั้นนะ
เออ
เออ
ตอน
บ้าน
ไม่ได้
ที่มัน
ไกล
มาแม่บัวนอนกับย่า
ตอนที่มันขี้น่ะ
อ่ะเออ
ตอนที่ไปบุญปวดท้อง
ขี้เยอะๆมากขี้เป็นเหลวๆอ่ะ
เป็นอะไรไปกินอะไรมา
ไอ้มันกินแล้วมันกินของแล้วไม่ล้างมือ
นั่นแหละ กลายเป็นไวรัสเหรอ
ใช่ไอ้บุญ
ใช่หนูกับน้องเคยนอนโรงพยาบาลอยู่คนละครั้ง
เออสุขภาพไม่ดีไม่แข็งแรง
โรงพยาบาลเดียวกันด้วยนะ
แต่ตอนนี้หนูก็ไม่ได้ค่อยเป็นแบบ
ไอ้บัวทำไม
อะไรมีปัญหาเกี่ยวกับท้องอะไร
ไอ้บัวทำไมบัวไม่ยอมไปเยี่ยม
จะไปนั่นแหละ
ไอ้บัวไม่ยอม ไป ยี่ยบุญตอนนี้บุญ
เหรอ
ก็ไปอยู่
เป็นปวดขี้อ่ะแต่บุญขี้หลักอ่ะ
ก็
เอาเราไม่ขี้ล่ะ
ก็ไปอยู่แต่ว่าไปกิน
ต้องใส่แพมเพิร์สด้วยตั้งแต่ตั้งแต่ปหนึ่ง
ที่งานวันเฉย
ตอนปหนึ่ง
ถ่ายเยอะจนต้องใส่แพมเพิร์สเลย
ใช่
โอ้เม็ดใหญ่อะมันเม็ดใหญ่เลย
แล้วพอแม่ไปซื้อของมันก็ต้องอยู่คนเดียวเว้ยนะ
อือหือ ก็นั่นแหละคือความลำบากนะ
คนเดียวที่ไหนเพื่อนนอนเต็มห้อง
อยู่โรงพยาบาลมันไม่ใช่เป็นเรื่องดีนะไม่มีใครอยากเข้านะ
ไม่มีเพื่อนเด็กชักหน่อย
มีเพื่อนเด็กก็มีเพื่อนคนแก่แล้วไงคุณยายแก่ๆไง
ไม่ใช่มันมีเด็กมาเยี่ยมอยู่
เยี่ยมบุญน่ะเหรอ
เด็ก เด็กมาเล่น
What
What
country are you from?
What
I
day
I from I go to เมืองพล at ขอนแก่น
I eat
ไทย
I eat
ทาวแปลว่าเมืองนะ
แลนด์
ลาลาลา
ทาวแปลว่าเมือง
ตอบเขาสิ พูดเป็นภาษาอังกฤษ
My sing My singing monster
I'm from Thailand. I'm from Thailand.
เอออ่ะ
My singing monster
ก็ใช่ My Singing Monster คืออะไร
<laughs>
My Singing Monster
My Singing Monster พันนะ
มันชื่ออะไรมันชื่อเกมเหรอ
ชื่อเกม ไอ้วุนแบบติดเกมนี้มากเล่นอยู่ทั้งวันอ่ะ
ชนบทชนบท
แต่ไปบุญไม่ติดแล้วมันติดเกมสนิกไม่มันติด YouTube
ถามว่าเขาไปเมือง
หร
ไม่บุญก็ติด
อะไร
อ
ยูทูบมาตั้งนั้นเลย
เมืองพล
เมืองคน
บัมบะดาบัม
คน
ไทยแลนด์
บัมบัมบะดาบัมบัมบัม
ทาว คนทาวทาวคน
บัม บัมบะดาบัมบัม
เรียกว่าไหนไม่รู้อ่ะทาวแปลว่าเมือง
บัมบะดาบัมบัมบัมบะดาบัม
คน ขอนแก่นซิตี้
บัมบัมบะดาบัม
city แปลว่า
แปลว่าเมือง
อะไรก็ไม่รู้เลย
city แปลว่าเมือง
เมืองก็ town ด้วยมีอยู่
ภูเขาภูเขา
สองอัน
มีไหมภูเขา
หรือว่า town คือชนบท
ทาวก็แปลว่าเมืองนั่นแหละ
เมืองแต่ว่า
เหมือน city นั่นแหละ
city ก็เมือง
สตีเว่น
มันมันใช้ต่างกันเลยบัวอาจจะประมาณว่า
เอ้ยเอากล้องออกไปไกลๆคุณเลย
มันเป็นคำที่แปลว่าเมืองเหมือนกันแต่ว่าสถานการณ์ในการใช้มันจะไม่เหมือนกัน
บัมครูบาอาจารย์
อย่าทำเสียงประหลาด เสียงดีๆ
ใน town มันอาจจะแปลว่าในเมืองในเมืองที่เป็นในเมือง
บา ดำเจเดด
ทาวแปลว่าซาว
ไม่ใช่
ำรำรำเจเดด
ทาวเทาอะ
แต่ว่าถ้า city อาจจะเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นเมือง
ำรำรำรำเจ
city คือเจริญในเมือง
รำรำเจ
เป็นความเจริญ
ว่าเอมันลดลง
มีอะไรไม่รู้
มันลดลง
เขาเปลี่ยน
ว่าเอพูดเสียงรำคาญ
รถสิ เออ
มันจะลดลง
โอ้
มันสิบสามแล้วนะมันนั่นแหละ
รำเจเด
พวกเธอจะไปกินพิซซ่าก่อนใช่ไหม
รำ รำรำเจเด
ใช่
โอ้มันฝนตกนะกินพิซซ่าอะไร
รำ รำรำ
ไม่ได้กินพิซซ่าหรอกก็แค่สั่งแล้วก็มากินบนรถ
รำเจเด
ก็จะไปพิซซ่า
นานนะ
รำรำ
ไม่กินพิซซ่าฮัทเหรอ
ได้ยิน ได้
ไม่ไม่กินพิซซ่าฮัทมันไม่อร่อย
ได้ยินคำว่าพิซซ่าคนดูเยอะเลย
ตอนปีใหม่ซื้อมาสองถาดเอาไปให้
พิซซ่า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 
อะไรนะ เอาไปให้คาตั้นกับอะไรกินหมดเลยไม่มีใครกินเลยเสียดายมากเลยนะ ไปซื้อบ้าน ใหญ่มัน มันยังคุ้มเลยไม่กินไม่ซื้อไปกินเลยเด็กๆไม่ชอบพิซซ่าฮัทเลย
ทำไมไม่รู้จักชอบพิซซ่าฮัทดูนุ่มมันหนาดีเลย
แม่อ้อนแม่อ้อนเขาชอบแบบแป้ง
ไม่อร่อยนะ
ใส่ซีฟู้ดใส่อะไรเยอะแยะ
กรอบกรอบ
บูมชอบกินแบบรสซีฟู้ด
เขาชอบแบบแป้งบาง
หนูชอบพิซซ่าฮัท
ดูรถปิกอัพคันนี้
ชอบทำไมบุญไม่กินล่ะ
ป้าเอ๋อยากกินทอดเนื้อกรอบ
อยากกินหมูกรอบกรอบ
แวะ มาแวะซื้อเนื้อแห้งไหมล่ะ
เอ็ม เค ขาสุก
เนี่ยเนี่ย เจ เอ็ม J M J K M อะไรนะ
เอ็ม เจ
M J K
เอ็ม เจ
M J K
เจ เอ็ม เจ เค เบบุญอย่าไปกินหมูอยู่นั่นมันอร่อยดี
เอ็ม เค เขาอยากเขาตั้งความหวังไว้แล้วว่าเขาจะต้องไปเซ็นทรัลอะไรนะบุญ
ดูมามาแค่
เออเดอะมอลล์บาง
โอ้ เดี๋ยวนี้มันเลิศมากนะมันทำใหม่แบบว้าวมากเลยบุญ
เขาตั้งความหวังไว้มากเลยว่าเขาจะได้ไปเดอะมอลล์บางแคอีก
สวนน้ำอย่างดีเลย
ตอนหนูไปหนูไม่เล่นอ่ะ
แล้ว แล้วตอนนี้ร้านอาหารอย่างอร่อยหรูหราหมาเห่าเลย
เดี๋ยวนะแม่มีเงินก่อนเดี๋ยวแม่พาไปนั่ง
มารู้หลายจนหมาหาเลยแล้วพ่อเอ๋
ไปนั่งเรือในแม่น้ำอีก แม่อยากไปล่องเรือใหม่รอบนี้ ไปแบบชิว
ไปตอนนั้นฝนตกไปอีกรอบเป็นตอนเพื่อนมาก็ฝนตก
ๆอ่ารอบที่แล้วนี่เพื่อนนั่นก็ไปนะที่ไปสอบด้วยกันนะเขากลับเขาไม่ได้กลับวันนั้นเขาไปล่องเรือต่อ ไปนี่แหละไปเหมือนเรานั่นแหละ
แล้วแม่
เขาถามว่อนอยู่ว่าตอนที่ว่อน
อาหาร อาหารก็กินไม่คุ้มเงินเลย
ตอนที่ว่อนไปน่ะจ่ายเท่าไหร่บอกว่าไม่ได้จ่ายป้ามันจ่ายให้เขาบอกว่าโคตรเลิศเลย <laughs> เพื่อนที่ไปสอบด้วยกัน แต่คะแนนบอกหลายเองเนาะ
เออก็
ได้ตั้งแปดสิบหกคะแนนเนาะพี่คนนั้นน่ะ
อืม นึกว่าไม่อ้อน
โอ้แม่ว่าได้เจ็ดสิบเจ็ดเกือบไม่ผ่าน เลยเซ็นมาสองคะแนน พี่แล้วว่าผ่านเท่าใดก็คือเก่าหันละ จะผ่านร้อยคะแนนหรือผ่านเจ็ดสิบห้าคะแนนก็มีค่าเท่าเดิม
ปากแตกเลยใช่ไหมไม่อ้อนนะ
ฮะ
คาบเส้นจนปากแตกเลย
<laughs> มันผ่านเจ็ดสิบห้าแต่แม่อ้อนได้เจ็ดสิบเจ็ดดีแต่ตัวยังผ่านยังคิดว่า
การมาสองคะแนนน่ะดีใจคักไว้บุญ เฮ้อ
เอาผ่านไม่ผ่านขอแค่ผ่านนะ
บัดยามลูกว่าอยากให้ได้ที่หนึ่งติล่ะ
เอาไม่ได้อันนั้นนะมันคนละอย่างกันอันนี้มัน
โอ้ดูดูสิบแล้ว
อันนี้มันผ่านแค่เจ็ดสิบห้าคะแนนมันก็ผ่านแล้ว
ติดไอกันทั้งบ้านนะ
ย่าก็ไอ
I love you
ใครเลิฟอยู่ฮะ
ย่าก็ไอ
มันคืออะไรเนี่ย
มันคือพง
มันทำไมถึงมี
อ้วน
กินอะไรเข้าไป
กิน กินกินอาหารเยอะ
กินเด็กน้อยเหรอ
กินเด็กเข้าไปอ่ะ
ๆไม่ได้กินเด็กสักหน่อย
กินไขมันเข้าไป
กินไขมันเข้าไป
เอาอุตส่าห์ทำบราวนี่ให้แต่ ป้าเอไอ
กินไม่กินขนมจ้ะ
เอ้ยมันกินขนม
เขาเหรอป้าเอลดความอ้วนแล้วเหรอ
ก็ลดตลอดแต่ถ้ากินกับมื้อข้าวอ่ะกินข้าวเสร็จก็กินเลยได้อยู่แต่กินไม่ได้ไม่เยอะแต่ในระหว่างวันไม่กินอะไรเลย
หนูกินนู่นสองชิ้นนู่นนะ
เอ้ยบุญกินสองชิ้นไม่เอ้ยบุญกินสองชิ้นแล้วอิ่มเลยบุญไม่ไหว
ไปไม่กินจุกจิกผลไม้ก็ไม่กินแล้วกินกับข้าว
ผลไม้กินฝรั่งเอา
ผลละ
โอ้ฝรั่งท้องอืดกินแล้วมันท้องอืดเลยไม่ได้
เอ้ย เอ้ยบุญเอ้ยบุญผลไม้ที่ชอบคือคือมะนาว
เออกินโหลดดีค่ะบักกอกมันนั่นน่ะกินโหลด
ผลไม้ที่หนูชอบก็คือลูกพลับนั่นแหละมันอร่อยมากมันกรอบๆอ่ะ
โอ
เอาป้าเอก็ซื้อกินลูกพลับได้อยู่ตอนไออ่ะมันไม่หวานมากกันเกิดมันหวาน
้ ชอบบวย
ถั่วนี่ชอบใบบุญนี่จะชอบองุ่นี
ชอบบวยจ น
กับมะม่วงใบบุญนะมะม่วง
บวย
เปรี้ยว
อยากกินมะม่วงมะม่วง
เปรี้ยวมากแบบเปรี้ยวโอ้โห
ไม่บุญชอบกินมะม่วงเปรี้ยวมันชอบกินมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงหวานมะม่วงเปรี้ยวมันชอบ
เหรอ
ใช่
กินไม่ได้หรอกไอ
กับกับมะม่วงมันแต่มันกินได้
มะม่วงมันมันไม่สุภาพเหรอมะม่วงเธอมะม่วงเขาไม่ได้เหรอ
มะม่วง
อืม
เขียวเสวย
มะม่วงมันนั่นแหละเขียวเสวย
มะม่วงมันเหรอ
ฟ้าลั่นเลยก็กินฟ้าลั่นค่อยอร่อย
ก็มะม่วงมันไง
ชอบเขียวเสวยอร่อย
<laughs>
ไม่ฟ้าลั่นมันเปรี้ยวเนาะ
เฮ้ยอะไรอ่ะคาเฟ่ใหม่
คนดู
เออเออในนี่ไงคาเฟ่ใหม่นะเนี่ยเออ
เออเขามีคาเฟ่ ตั้ง ร้านอาหาร
มันชื่อร้านอะไรปนัดดา
มาแข่งกับบ้านยายเหรอแต่พิซซ่าอร่อยสู้บ้านยายไหมแต่ว่าบ้านยายก็ขายแพงนะ
อื
แม่อ้อนว่าเขาขายแพง
อย่ามาจับ
ม
ก็มันอร่อยไง
นม
จากจาก
กับข้าวอย่างอื่นก็ไม่เห็นจะ
จับไม่ได้
ลามกอ่ะใบบุญ
อร่อยนะ
ทำไมถึงล่ะ
แล้วยิ่งเป็นอะไรนะป้าเอ๋
มันเป็นคนทะลึ่งฮะ
ตำอะไรนะยิ่งได้นิดเดียว
อืมทะลึ่งได้ไงทะลึ่งได้
อืม
ใส่จานมาซะเบอเริ่มเบอเร่อ
ทะลึ่งได้ไง
แต่ว่าแม่อ้อนว่ามันได้นิดเดียว
อืม
ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ จานละสามร้อยสี่ร้อย
ขายแพง
ดำเจเรเรดำรำรำ
ว่าไปนั่งกินร้านต้องมาซื้อเอาซื้อพิซซ่าเอาซื้อแต่พิซซ่า
เราไปซื้อหมูหมากาไก่ไปทำกินตอนบ่ายหิวข้าว
ตอนแรกหนูหนูนึกว่าหนูนึกว่าลูกปั้นวัวนะ
อืมสักห้าโมงเย็นก็กินเลย
หนู
โอ้ยไม่ต้องห้าละค่ะกินเลยไปถึงอ่ะ
ครับ เหรอป้านุชล่ะ
อืม พะโนก็มาก็กินเลยไม่ต้องรอจะมาห้าโมงอะไรห้าโมงก็กว่าจะได้กินไปอีกก็กินได้ไม่นานสิเลทถึงหกไม่เกินหกโมงเย็น
ทำไมอะพี่
หมดเวลากิน
ป้าเอทำไอเอ็ม ป้าเอทำได้นะ อยู่คนเดียวมันทำได้อยู่
ถ้าไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาก็ทำไม่ได้ค่ะ
ถึง จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
คือถ้าอยู่คนเดียวน่ะยังไงก็ทำได้นะ
ทำไม่ได้อะถ้าไม่ถึงสุดขีดอะก็ก็เหมือนเดิมค่ะมันต้อง
แม่ จะถึงแล้ว
ถึงขีดสุดค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถ้าไม่ทำก็ ก็ไม่มีโอกาสที่จะทำแล้ว
แต่ถ้าอยู่หลายคนนี่อยู่เนี้ยโอ้ยจะอยากเฮ็ดอยากทำมากเลย
ก็อยาก
คุณ
แม่
ว่าเฮ็ด
อยากเล่นสวนน้ำ
แต่แม่อ้วนก็พยายามกินน้อยๆเอานะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินเยอะคือ
แต่ไม่ได้เล่น
ทำเสร็จก็
อย่างข้าวก็กินแค่ทัพพีเดียว
ทำไมสไลเดอร์มันมาใหม่แล้วอ่ะ
ไม่ถึงทัพพีเลยป้า
แบบ
อะไรนะ
ก็เลือกแบบว่าอะไรนะ
มีสไลเดอร์มาใหม่ด้วยมี
อ่าบ้านยายค่ะทุกคนบ้านยาย
ไปบุญมีสไลเดอร์มาใหม่ด้วย
มันเข้าได้ไหมทางนู้นใช่ไหมทางเข้า
แล้วมีชิงช้า
แล้วทีนี้นะแม่อ้นก็เลือกกินผักเยอะๆเอา
ผักก็ไม่กินเยอะอะไรก็ไม่เยอะกินพอดี
สไลเดอร์ตรงนั้นก็มา ไอ้บัวสไลเดอร์มาใหม่ สไลเดอร์
แล้วมันจะจุก
สไลเดอร์มาใหม่นะสไลเดอร์สไลเดอร์
นี่มีที่มีที่ถ่ายรูป
มีสไปเดอร์แมนด้วยมีมีบอลลูนด้วย
อ่ะไปเล่นรอไปเล่นรอ
สไลเดอร์
สั่งของแล้วก็เล่นรอ
เอาก็คุณบอกแล้วไงมันมันมาใหม่อ่ะ มีชิงช้าด้วย
อือหือ
แล้วแล้วแล้วเราจะนั่งตรงไหนล่ะ
ไม่นั่งสั่งมากินบนรถนี่
ต้องนั่งนั่งรอเฉย
นั่งรอ
เราก็ไปซื้อของ
ๆก็รอตรงนี้แหละไปลงก่อน
ไปสั่งเอาอะไรก็ไปสั่งเอา
ไม่รีบ
แล้วเราจะนั่งกินในร้านเลยไหมล่ะ
ไม่
ไม่
คุณบอกว่าจะได้รู้ว่ามันมด
โอ้ยพระเอกเยี่ยมแล้วขนาดยังไม่สั่งอะไรเลยเยี่ยมแล้วนะ โอ้ยคนตอนนี้ลืม ไงไป
เอายายไม่ลงไม่รู้เรื่องนั่นน่ะ เหรอ
มาถึงแล้ว บรรยากาศบ้านคุณยาย
ปะ
ไปเดินสิ
ดูยี่แปดแล้ว
เห็นไหมมันก็จอดรถแล้วไงทีมยังไม่จอดรถ
ยายอะไม่รู้เรื่อง
เอา
ก็หูเรื่องก็เจ็บตัวด้วย ก็หูเรื่องก็ หูเลย เดี๋ยวก็หูเลย
ที่เดินคนพิการแต่ว่าทำไมเราเดิน
เอาที่เดินคนพิการเราก็ขาเป๋ดิเวลาเดิน <laughs> โอ้ยแกล้งขาเป๋หน่อยเอาใครไม่พิการเดินไม่ได้ต้องขาเป๋นะบนเดินมาขาเป๋ด้วย ที่เดินคนพิการอ่ะ <laughs> เขาหัวเราะแล้วไปไหนอ่ะ ไปสั่งเอาจะกินอะไรนะ นี่ไงพิซซ่า สั่งแต่พิซซ่า มองไม่เห็นใครเลยนะคนเยอะนะ
เอวเอวเลย
อ่าบรรยากาศน้ำเป็นสีฟ้าเลยอ่ะ
อะ ก็มาใส่สารคลอรีนด้วย
เออหนูมีบอลลูนด้วยนะ
หนูอยากลองไปแตะน้ำสักครั้ง
มีบอลลูน น้ำเขียวอ่ะ
ไปที่ไปบัวไปสั่งลูก
ไปไปสั่งเอาหน้าอะไร อ่ะ สวยนะ
เดี๋ยวบุญเคยไปจับน้ำนะ
น้ำพุด้วยมีน้ำพุ
ฝนตกลืมไปว่าฝนตก
ฝน ฝนใส่ตกอ๋อฝนลิ้น เขาเอาบอลลูนมันขึ้นไหมอะ ดูเมนู อ่ะไปบุญไปถือกล้องเดินทางโน้นหน่อยไปส่องแล้วก็บรรยายนะ
ผักโขม ไอ้บุญมีผักโขมชีสด้วย
ไม่
เอา double cheese
สองเท่าเออ
ไปบุญเอาหน้าอะไร
ไม่บุญอยากกินอยู่ร้านเลยอ่ะ
ไม่ได้
ค็อกเทล
นี่ไงค็อกเทล
สโมก
นี่ไง
กุ้งแฮม
ฮอทดอก
อันนี้กับอันนี้สองอัน
เอาอะไร อืมอันนี้กับอันนี้สองค่ะ เดี๋ยวดูไซส์ก่อน
เราไปซื้อทำข้าวผัดกินเองอยู่บ้านก็ได้ข้าวผัดกระเทียม
ไม่แพงเลยสามร้อยแปดสิบเก้าพี่ป้าเอเอาไซส์อะไร เอาไซส์ M ไหม
เท่าไหร่ไซส์ M อ่ะ
ไซส์ M มันสามร้อยแปดสิบเก้าบาท
เออ ไซส์ M ก็ได้
เอา double cheese หนึ่ง
ยายไปไหนไม่รู้
ยาย พายายไปนั่งข้างในไป
ไปนั่งข้างในก็ได้มันแดดเขากินข้าว
พาพระเอกเข้าไปนั่ง ไปไม่ได้อ่ะ
ไปเล่นสไลเดอร์ไป
ทำไมฝั่งนู้นฟ้ามืดจัง
มานั่งสไลเดอร์ เอาย้ายไปสิ เดินตามไปอ้อน เขามีไอ้นี่ด้วยนะ ร้องเพลงกลางคืนอ่ะ อันนี้เป็นคาเฟ่
พระเอกใช่ไหม
อ่าไปแล้ว
คันมันงูเพนสร้างเฮามาพ้อกัน